ปากดีข่าวสั้น ปากดีข่าวสั้น แดนนี่เมอร์ฟี่กองกลางปีกระดับขึ้นหิ้งของลิเวอร์พูลออกมาตอบโต้คาฟูว่า จะบ้าเหรอ ว่ามึงจะให้อาโนเนี่ยนะ ได้บัลลงดอร์มันยากยากยากมากๆ มึงฝันแล้ว เอาความเป็นจริงนะ ขอบคุณก่อนที่ชมว่าอาโนเนี่ยนะ มีโอกาสได้บัลลงดอร์ขอบคุณ แต่ความเป็นจริงยาก ปีแล้วฝันได้ดีๆ ยังไม่ได้ ลองให้อาโนเล่นกองกลาง โอ้โห กว่าจะชนะโรนัลโด กว่าจะเมสซี่ โมวิดเนี่ย กว่าจะได้บัลลงดอร์โอ้โห ไหนจะชไนเดอร์ ไหนจะชาบี้ ไหนจะ ยาก แค่คิดเองเอาเวสอะยังไม่เคยได้ กองหลังคนสุดท้ายที่ได้บัลลงดอร์คนล่าสุดก็คือ คามาวาโลตอนสมัยอยู่เรอัลมาดริดตอนได้แชมป์โลก ต้องระดับนั้นนะเว้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ อยู่เป็นความเป็นจริงนะ อย่าลืมความจริง